สวัสดีค่ะ Su Chano ค่ะ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการขึ้นห่วงสำหรับถักหมวก เป็นวิธีการขึ้นห่วง knitting ถักหมวกโดยการใช้ เข็มแบบวงกลมแบบนี้นะ แล้วก็ด้ายที่สุใช้ในวันนี้ค่ะจะเป็นไหม สำหรับถัก knitting นะ อันนี้เป็นขนาดแปด ply ซึ่ง เข็มที่เขาแนะนำให้ใช้เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้เข็มขนาดแปดมิลค่ะสุก็จะใช้ เนาะเข็มขนาด แปดมิลเหมือนที่เขาแนะนำนี่แหละ แล้วก็จะขึ้นห่วงด้วยวิธีการใช้เข็มเดี่ยวและด้ายสองเส้นค่ะ แต่วันนี้สุจะขึ้นห่วงแบบเข็มเดี่ยว แต่ว่าจะใช้เข็มสองอัน อย่าเพิ่งงงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้บอกก่อนนะสุกำลังจะทำ หมวกเด็กนะถัก knitting หมวกเด็ก เพราะฉะนั้นการขึ้นห่วงในวันนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นห่วงสำหรับถักหมวกเด็กอายุ สามถึงห้าขวบหรือหกขวบก็ได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนห่วงจะน้อยนิดนึง ถ้าใครต้องการทำขนาดใหญ่ขึ้นนะ เป็นขนาดเด็กโตก็เพิ่มห่วงได้ วันนี้สุจะทำห่วงขนาดหกสิบแปดห่วง ถ้าใครต้องการทำใหญ่ขึ้นก็เพิ่มให้เป็นเจ็ดสิบหกมันก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าทำเป็นหมวกผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยก็เพิ่มเป็น แปดสิบสี่กำลังดี ถ้าทำหมวกสำหรับผู้ชายหรือว่าเป็นขนาดใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นด้ายขนาดนี้เข็มเบอร์สี่แบบนี้เนี่ยจำนวนห่วงเก้าสิบหกห่วงก็น่าจะพอ นะยกเว้นแต่ว่าเขาต้องการไซส์ใหญ่จริงๆอะไรเนี่ยก็ทำมากขึ้นหนึ่งถ้าใครยังไม่ถนัดเรื่องการขึ้นห่วงนะคะสุทำวิดีโอเรื่องของการขึ้นห่วงถัก knitting เอาไว้ก็แวะเข้าไปดูได้นะคะได้นี่นะวิธีการทำให้ด้ายเป็นสองเส้นก็คือเราจะ เนาะ ปกติแล้วสุจะเผื่อ ห่างด้ายไว้สักประมาณวาหนึ่งจริงๆแล้วอาจจะเยอะเกินความจำเป็นแต่ว่าถือคติว่าเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดเนาะเผื่อว่าขึ้นห่วงไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วจำนวนห่วงยังไม่ครบแล้วด้ายหมดเนี่ยเราก็อาจจะมีปัญหาต้องรื้อต้องร้อยแล้วก็มาทำใหม่ใช่ไหมมันก็เสียเวลาพอได้แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการ ทำน็อตกันเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคเนาะพอเรา เผื่อปลายด้ายเอาไว้ให้เรามั่นใจว่าพอแล้วเราก็มาขึ้นน็อตแรกกันขึ้นห่วงแรกกันเขาเรียกว่าห่วงหรือน็อตไม่รู้เนาะแต่คือ เราต้องการห่วงแรกก่อนที่เราจะสอดเข็มเข้าไปวิธีการทำก็ไม่ยากค่ะก็คือคือพาดเอาไว้เฉยๆคือด้ายเนี่ยเหมือนกับว่าเอามาเอามาพาดกันไว้เฉยๆแบบนี้เนาะจากนั้น เราก็อาจจะ นะ ดึงขึ้นมาให้มันเป็นน็อตแบบนี้คือยังไงก็ได้อะเราแค่ต้องการน็อตแรกแค่นั้นเองนะที่สุทำก็จะพักด้ายเอาไว้แบบเนี้ยเฉยๆเนาะคือคือวางพาดกันไว้เฉยๆแบบเนี้ย แล้วก็จะใช้วิธีการเอาเข็มเนี้ย ล้วงเอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดึงเอาด้ายเส้นข้างล่างขึ้นมามันก็จะเป็นหัวแล้วมันจะคล้องอยู่ที่ เข็มโดยอัตโนมัติเนาะ วันนี้ เทคนิคของสุก็คือว่าวิธีการขึ้นห่วงถักหมวกของสุเนี่ยสุจะใช้ เข็มสองอันเดี๋ยวดูนะ แล้วเดี๋ยวจะ บอกว่าทำไมต้องใช้เข็มสองอันก็คือจะใช้เข็มคือจะคือจับเข็มสองเข็มมาคู่กันแบบนี้ แล้วก็ ดึงเอา ด้ายตรงเนี้ยขึ้นมา ถ้าใครไม่ถนัดนะแบบว่าเข็มมันเลื่อนมันหลุดอะไรเงี้ยจะใช้เข็มเดียวก็ได้นะอันนั้นก็คือไม่ผิดอะแต่ตรงนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวของสุแค่นั้นเอง พอเราได้ห่วงแรกมาแล้วเนาะ ห่วงมันก็จะอยู่ในเข็มนะให้สมมติว่าเข็มสองเข็มเนี้ยคือเข็มเดียวนะ มันจะมีด้ายสองเส้นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ใช้นิ้วเราอะเข้าไป อ่าตรงกลางแบบนี้เนาะ คือมันเหมือนกับว่า อ่าสองนิ้วเนี้ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะก็คือจะไปเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ จับเอาไว้แบบนี้นะคะน่าจะเห็นเนาะคือ เหมือนกับว่าแล้วด้ายสองเส้นนี้จะอยู่ในมือเรานะคะ แล้วเข็มตรงเนี้ย อ่ะ จริงๆวิธีการถักแบบนี้นะมีอยู่แล้วในวิดีโอชื่อวิธีการขึ้นห่วงถักนิตติ้งนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ดูอีกรอบนะคือเราจะเอาเข็มเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ดึง เอาเส้นนี้ออกมา ปลดห่วงจากมืออาจากนิ้วโป้ง แล้วก็ ทำอีกรอบ สี่ห่วงแล้วนะ คือ คือเราจะใช้นิ้วเนี่ย ดึงด้ายเอาไว้ตรงตรงกลางนี่แหละ นะ ก็ สองสี่หกเจ็ดอ่ะได้เจ็ดห่วงแล้วนะแล้วก็ห่วงที่แปดคือเราจะจับด้ายไว้แบบนี้จับเข็มไว้แบบนี้ค่ะแล้วเราก็ ทำห่วงแบบเนี้ย ไป จนได้ความยาวไม่ใช่ความยาวสิจนได้จำนวนห่วงที่เราต้องการซึ่งตรงนี้นะสุจะทำหกสิบแปดห่วง ก็จะ ควักด้ายทำห่วงไปแบบนี้จนกระทั่งครบหกสิบแปดห่วงค่ะ ห้า ห หกหก หกเจ็ด หกสิบแปด ตรงนี้สุได้หกสิบแปดห่วงนะคะ เวลาที่ขึ้นห่วงวงกลมแบบนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สุบอกว่าขึ้นห่วงจำนวนเท่าไหร่เนี่ยสุจะถักเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห่วง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะสุบอกว่าจะขึ้นห่วงหกสิบแปดห่วงเนาะสุจะทำห่วงที่หกสิบเก้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ห่วงที่สุได้ทั้งหมดเนี่ย จะมีทั้งหมดหกสิบเก้าห่วงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห่วงแต่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมาอธิบายว่าทำไมต้องใช้เข็มสองอัน คือเวลาที่เราทำขอบหมวกใช่ไหมคะคือขอบเนี้ยที่ทำกำลังจะทำเนี้ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ เวลาที่เราใส่หมวกค่ะเพราะว่าถูกต้องการที่จะให้ อ่า ห่วงแรกของขอบหมวกเนี่ยเป็นห่วงที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติเพราะว่าต้องการที่จะให้เขายืดกว่าปกติคือเนาะจริงๆแล้วตรงขอบห่วงเนี่ยมันก็แบบยืดอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าสุต้องการให้มันยืดกว่าปกติเพราะว่าเวลาที่ใส่หมวกเนี่ยมันจะไม่อึดอัดแล้วก็จะไม่หนีบจะไม่หนีบหัวเราไงคือเขาจะมีความแบบว่า อ่าขอบเนี่ย ยืดได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่าสุทำไมถึงใช้เข็มสองอันก็คือต้องการให้ห่วงแรกที่เราขึ้นต้นเนี่ยใหญ่กว่าห่วงที่เรากำลังจะถักนะ พอขึ้นห่วงเสร็จเนี่ยสุจะดึงเข็มอันนึงออกจะเก็บเข็มที่เราต้องการทำงานไว้เข็มอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยสุก็จะดึงออกซึ่งเขาก็จะ ดึงออกง่ายมากก็แค่ คือเขาจะลื่นอยู่แล้วก็แค่ดึงออกมาประมาณนี้ เฉยๆก็จะถอดเข็มที่ไม่ต้องการออกคราวนี้สุก็จะเหลือแค่เข็มเดียวละ คราวนี้ค่ะมาดูว่าทำไมสุถึงทำห่วงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งห่วงตรงนี้คือห่วงที่ต้องการคือหกสิบแปดเนาะ แล้วเราก็จะ ต่อตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันยังไม่เป็นวงกลมใช่ไหมแต่เราจะเอาไอ้สองตัวเนี้ยมาต่อกันให้เป็นวงกลม เหตุผลที่สุมีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งห่วงพิเศษก็คือว่า สุต้องการที่จะให้ห่วงสุดท้ายที่เราถักเนี่ย มัดห่วงแรกที่เราถักเอาไว้ตอนเริ่มต้นเนี่ย ห่วงที่เราถักเป็นห่วงที่หกสิบเก้าเนี่ยมันก็จะหายไปนึกออกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันชัดๆอันนี้ห่วงแรกนะที่เรา ขึ้นไว้นี่ห่วงสุดท้าย สุก็จะเอาเข็มจากด้านเนี้ย ดึงห่วงแรกเนี่ยมาอยู่เข็มที่ขวามือ แล้วก็เอาเข็มล่าสุดเอาห่วงล่าสุดที่เราเพิ่งถักเสร็จเนี่ย คร่อม ห่วงแรกเอาไว้แล้วเขาก็จะหลุด คือมันจะไปมัด เป็น เป็นปมไปมัดห่วงแรกเอาไว้เห็นป่ะมันมัดอยู่แล้วแล้วเราก็ดึงให้เขาแน่นๆเนี่ยเนาะเนี่ย แล้วเราก็ดึง คือเราจะใช้ห่วงสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวมัดห่วงแรกให้มาติดอยู่ในอยู่ในไม้เดียวกันตอนนี้งานที่เราได้นี่ก็เป็น วงกลมแล้วนะ วิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ หมวกเราไม่จำคือ ต่อกันได้อย่าง ค่อนข้างเนียนอะเนาะอ่ะพอเสร็จแล้วเราได้เป็นแล้วนะเป็นวงกลมแล้วเรียบร้อยแล้วก็เริ่มถักซึ่งลายที่สุจะถักเนี่ยก็คือลายที่มันเป็นลาย ลายกระดูกคู่แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราทำ ขึ้นห่วงที่จะ ให้ได้เป็นลายคู่แบบนี้นะคะห่วงที่เราทำเนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยสี่นะเพราะว่าเขาจะต้องเป็นสอง สอง สอง สองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นห่วงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องหารลงตัวด้วยจะต้องหารสี่ลงตัว แต่ถ้าเราต้องการให้ได้เป็นแบบลายเดียวแบบนี้ค่ะเป็นกระดูกเดียวแบบนี้นะ เห็นไหมมันเป็นเส้นเดียวแบบนี้ กี่ห่วงก็ได้แต่ว่าหารสองลงตัวแค่นั้นเอง ต่างกันเนาะแบบนี้ต้องหารสี่ลงตัวถ้าเป็นแบบนี้หารสองลงตัวก็ได้แล้วนะคะนี่คือเทคนิคการ นับจำนวนห่วงตอนขึ้นต้นค่ะ อ่ะเราก็มาเริ่ม ทำห่วงกันนะ อันนี้เราต่อห่วงได้แล้วคราวนี้ไม่ได้สองเส้นดูให้ดี ได้ที่เป็นหางนะถ้ามันยาวไปก็ตัดทิ้งนะคะคือเราต้องทำงานด้วยด้ายที่อยู่ในกลุ่มนะไม่ใช่ตรงหางอย่าจับผิด แล้วก็ก่อนที่เราจะต่อนะเมื่อกี้ลืมบอกไปก่อนที่เราจะต่อตรงนี้นะ ไล่งานให้ดีว่ามันอยู่ในอ่า อยู่ในด้านเดียวกันไหมไม่งั้นเนี่ยงานออกมามันจะเป็นแบบว่าเป็นเกลียวๆเป็นผิดด้านอะ ต้องต้องไล่ดูว่า อยู่ในด้านเดียวกันไหมนะ ก็นะเดี๋ยวสุจะเริ่มต้นด้วยนิดละกัน นี้เข็มสุดท้าย เนี่ยดึงให้เขาแน่นนิดนึงสุจะเริ่มต้นด้วยนิดสอง pattern ง่ายมากค่ะก็คือนิดสอง purl สอง knit สอง purl สองคือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงนะคะก็คือพอ knit สองเสร็จก็กลับมาเป็น purl สอง แล้วก็ knit สอง ตรงนี้ที่สุจะเหลือหางด้ายเอาไว้อะเดี๋ยวมันยาวไปก็ตัดออกแล้วกัน แต่ว่าจะเหลือไว้นิดนึงให้เห็นมันห้อยต่องแต่ง คือที่สุเหลือไว้เพราะว่า เวลาที่เราถักมาถึงตรงเนี้ยพอสุเห็นที่มันเป็นด้ายตองแต่งใช่ไหมสุก็จะรู้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่ถ้าใครแบบกลัวหลงนะหรือว่าสีมันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย ก็ใช้ตัว marker ทำสัญลักษณ์ไว้ก็ได้ค่ะจะได้เห็นแบบชัดๆเนาะว่าเรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะ งานวงกลมแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนเพราะว่าเราจะทำงานเป็นแบบวงกลมอยู่แล้วเนี่ยพอมันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆเนี่ยเราแทบจะไม่สังเกตเลยว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าใส่ไว้ก็ดีเผื่อว่างานที่เรามี pattern ต่างๆที่ต้องดูจุดเริ่มที่ต้องดูจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้สังเกตได้ง่าย ก็โอเคเนาะ ตรงนี้ pattern ง่ายมากนะคะ ก็คือ knit สอง purl สอง knit สอง purl สอง ไปเรื่อยๆ purl สอง knit สอง คือมัน คือ pattern เขาจะเป็นแบบนี้ไม่มีหลงค่ะ knit สอง purl สอง knit สอง purl สองตลอดใช่ไหมแล้วถ้าเราขึ้นห่วงแบบถูกต้องอยู่แล้ว คือจำนวนห่วงหารสี่ลงตัวเนี่ย เราจะมาจบตรงนี้ด้วย knit สอง purl สอง knit สอง purl สองแบบไม่สะดุดอะคือเขาจะเป็นไปตาม pattern อัตโนมัติ ตรงนี้สุดจบด้วย knit สองเนาะก็จะ มาถึงจุดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น purl สอง แล้วมันก็จะต่อเนื่องที่ knit สองอัตโนมัติ คือเราจะไม่หลงอะจำนวนห่วงจะลงตัวเป๊ะพอดี เราก็ถักต่อไป แถวต่อไปต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเราทำถูกต้องมาตลอดนะ แถวที่แล้วเรา knit ไว้ แถวนี้เราก็จะ knit ต่อ แถวแถวที่แล้วเรา purl ไว้ เห็นปะคะที่มันเป็น อ่าเป็นปุ่มๆเนี่ยเนาะ คือเรา purl คือสองห่วงนี้มันเป็นปุ่มๆเนาะ แสดงว่าเรา purl เอาไว้ เราก็พอมาแถวนี้ เราก็ purl อีก สองห่วงต่อไปมันเป็นแบนๆแบบนี้แสดงว่าเรา knit เอาไว้ เราก็ knit อีกก็คือสอง knit เหมือนเดิม คือเราจะถักย้อนวงกลมแบบนี้โดยที่เจอ knit ก่อน knit เจอ purl ก็ purl เจอ knit ก่อน knit เจอ purl ก็ purl ตลอดไปเรื่อยๆ คือเราจะไม่หลงเนาะ เพราะว่า งานมันจะต้องออกมาเจอจุดเดิมตลอด แถวที่แล้ว knit ไว้ แถวนี้ก็ knit ต่อ แถวที่แล้ว purl ไว้ แถวนี้ก็ purl ต่อ คือมันจะเป็นแบบนี้ทุกทุกแถวไม่มีหลงค่ะ เราก็นะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวที่ต้องการ คือจำนวนแถวนะ จำนวนแถวปกติที่สุทำจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง แถว ถ้าเราวัดความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่ง ถือว่ากำลังสวย ก็ ครบ สิบ แถวค่ะตามที่ ต้องการนะ เดี๋ยวดูว่าได้ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งที่เราต้องการไหม ประมาณนิ้วครึ่งไม่ครึ่งมากๆ แต่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ คือถ้าสั้นกว่านี้ก็ไม่สวยยาวกว่านี้ก็ไม่น่ารัก ยกเว้นแต่ว่า ถ้าใครที่ต้องการทำขอบหมวกที่มันเป็นแบบ แบบพับแบบนี้นะ แบบหมวกพับขึ้นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำ ตรงที่เป็นขอบหมวกเนี่ยให้ยาวขึ้น พอเวลาเราไปทำหมวกใส่อะไรเงี้ย เราก็ให้เราก็จะได้แบบพับขึ้น คือแล้วแต่ชอบนะ ถ้าใครจะ ทำเป็น แค่ขอบเดียวๆแบบนี้ก็หยุดแค่นี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครจะชอบแบบยาวๆแบบพับก็ทำต่อค่ะ จากนั้นก็พอเราทำขอบหมวกเสร็จนะ ต่อไปเราก็ทำตัวหมวก ซึ่งก็แล้วแต่เนาะว่าใครจะชอบลายไหนก็มีลายให้ทำเยอะแยะ แต่ว่าเป้าหมายของสุก็คือจะทำเป็นลายเกลียวๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจฝึกทำลายเกลียวแบบนี้นะ ก็มา ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทำหมวกเกลียวๆแบบนี้ค่ะ